ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า พลิกอีกรอบมั่นใจ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ทำได้แน่ เพชรสังวาลย์ ส.กาแฟ muaythai ได้สิทธิ์ชกปูนเสือต่อ เสี่ยสมานบุญยอให้ข่าวว่าเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟ muaythai กลับมาได้สิทธิ์ชิงตั๋วเข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายปูนเสือ กับกอเต่าเพชรสมนึก มั่นใจพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ทำได้แน่ ฝากแฟนมวยติดตามกันครับ ป้อมเพชรเลิกมวย เกิดอะไรขึ้นกับป้อมเพชร วี เค เขาใหญ่ ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเลิกชกมวยแล้วครับ พอแค่นี้ก่อนครับ muaythai ต่อไปนี้หางานทำเลี้ยงครอบครัวครับ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกว่าแค่ขอพักร่างกายอีกสักระยะ และให้เวลากับครอบครัว จากนั้นจะกลับเข้าค่ายฝึกซ้อม แต่ก็มาโพสต์เลิกมวย แฟนมวยสุดเสียดาย มวยจอมฝีมืออย่างป้อมเพชร นริศสุดปลื้มเพชรยินดีหนุน เอ บี เอฟ ยอดมงคลสามารถเล็กชิง หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม นริศสิงห์วังชา ประธานสถาบันมวยโลกหลายแห่ง และผู้ให้การสนับสนุนเรื่องสวัสดิการกับอดีตนักมวยไทย อดีตแชมป์โลกชาวไทย เผยถึงความคืบหน้างานสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย เอ บี เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรมวยสากลระดับนานาชาติของภาคพื้นเอเชีย มีตนเป็นประธานและผู้ก่อตั้งขึ้น ล่าสุดได้รับความร่วมมือกับทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น โดยเสี่ยนาวิรัตน์วชิรรัตนวงศ์และเสี่ยต่างปิยรัตน์วชิรรัตนวงศ์จัดชิงแชมป์ เอ บี เอฟ ศึกยอดมวยโลก ซี พี เอฟ วันอังคารที่ แปด มีนาคมนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต จังหวัดปทุมธานี ช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ซุปเปอร์เล็กชวดชกศึก ONE ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว แจ้งพี่น้องแฟนมวยนะครับ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ไม่ได้ชกอีกแล้วครับ ขอโทษทุกคนที่รอเชียร์รอให้กำลังใจผมครับ เหนื่อยมากแล้วกลับบุรีรัมย์บ้านเรากัน ทุกคนเขาบอกให้เราสู้ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเราเหนื่อยเราลำบากแค่ไหน ไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กตั้งใจมาก คุมน้ำหนักมาได้ หก กิโล แต่ก็ไม่ได้ชก ขอคนละหนึ่งกำลังใจให้กับซุปเปอร์เล็ก ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน